สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการหาอายุทางธรณีวิทยานะคะ อายุทางธรณีวิทยาเป็นอาหารของแร่แต่ก่อน ตรวจสอบอายุทางธรณีวิทยา ช่วยให้สามารถระบุได้ว่าเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง แล้วนำแต่ละเหตุการณ์มาเรียงตามลำดับเวลาโดยอายุของธรณีวิทยาแบ่งเป็นสองประเภท คือ อายุเปรียบเทียบและอายุสมบูรณ์ค่ะ อายุเปรียบเทียบ สองจุดหนึ่ง การหาอายุเปรียบเทียบเป็นการศึกษาจากการจัดลำดับ เป็นการศึกษาจากการจัดลำดับชั้นหิน ซึ่งวิธีนี้ไม่สามารถระบุอายุเป็นปีที่ชัดเจนได้ ระบุได้เพียงว่าชั้นแร่หินตะกอนซากดึกดำบรรพ์ชั้นใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง และสิ่งไหนมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน ซึ่งการหาอายุเปรียบเทียบต้องอาศัยกฎเกี่ยวกับธรณีวิทยาดังนี้
หนึ่ง กฎการวางตัวซ้อนทับ ค้นพบโดยเจมส์ อาร์ตัน ซึ่งศึกษากระบวนการตกตะกอนตามชายหาดแล้วพบว่าตะกอนที่ตกทับถมก่อนจะถูกทับโดยตะกอนที่ตกทับถมในเวลาต่อมา หลักการนี้นำไปอธิบายเกี่ยวกับการวางตัวของชั้นหินได้ว่าลำดับชั้นหินที่ไม่ถูกรบกวนจากกระบวนการต่างๆ ชั้นหินที่วางตัวอยู่ด้านบนจะมีอายุน้อยกว่าชั้นหินที่วางตัวอยู่ด้านล่างค่ะ สอง กฎความสัมพันธ์ที่ตัดกัน กล่าวว่าหากมีหินแทรกตัวตัดขวางชั้นหินที่เป็นหินดั้งเดิม หินที่แทรกเข้ามานั้นต้องมีอายุน้อยกว่าชั้นหินเดิม สาม กฎการเทียบสัมพันธ์ของหินตะกอน อาศัยการวิเคราะห์ความคล้ายคลึงกันของลักษณะตำแหน่งและการลำดับชั้นหินตะกอนในพื้นที่ซึ่งทำได้ สี่ กฎการเปลี่ยนแปลงทดแทนสัตวชาติ กล่าวว่าสิ่งมีชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงจากกลุ่มหนึ่งไปยังอีกกลุ่มหนึ่งได้ ทำให้ลำดับชั้นหินที่ต่อเนื่องกัน มีกลุ่มซากดึกดำบรรพ์ที่แตกต่างกัน และทำให้สามารถกำหนดอายุของชั้นหินเหล่านั้นได้ ห้า กฎการเป็นเอกภาพ เจมส์ อาร์ตันสังเกตการกัดกร่อนของธารน้ำในหุบเขา และการกัดกร่อนตามชายฝั่งทะเล พบว่าชั้นหินตะกอนเกิดจากการสะสมของวัตถุที่ได้จากการผุพังอยู่กับที่และการกัดเซาะ
จุดสอง อายุสมบูรณ์ การหาอายุสมบูรณ์ทำได้โดยการวิเคราะห์และคำนวณจากไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีที่อยู่ในวัตถุทางธรณีวิทยา ซึ่งต้องอาศัยหลักการเกี่ยวกับครึ่งชีวิตของธาตุ โดยครึ่งชีวิตมีความหมายว่าช่วงเวลาที่ธาตุกัมมันตรังสีสลายตัวเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม อัตราการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีมีค่าคงที่ โดยไม่ขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทั้งทางเคมีและทางกายภาพ ดังนั้นอัตราการสลายตัวจึงไม่ถูกควบคุมด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา พรีแคมเบรียนหรือฐานชีวิน เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สี่พัน ล้านปีก่อนจนถึงประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปีก่อน พื้นผิวโลกร้อนระอุ พื้นที่ส่วนใหญ่มีสภาพโล่ง มีภูเขาทะเลสาบและภูเขาไฟปะทุจำนวนมาก นักธรณีวิทยาเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำเริ่มกำเนิดขึ้นไปช่วงปลายแคมเบรียน แต่ส่วนมากไม่ทิ้งร่องรอยหรือหลักฐานที่ชัดเจนมาจนถึงปัจจุบัน
บรมยุคอาเคียนหรือบรมยุคบรมกาล สี่พัน ถึง สองพันห้าร้อย ล้านปีก่อน พื้นโลกมีอุณหภูมิสูงมาก เต็มไปด้วยภูเขาและทางลาวา บรรยากาศประกอบด้วยแก๊สพิษและคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจนซัลไฟด์ ซึ่งพบในสิ่งมีชีวิตพวกไม่อาศัยออกซิเจนในการดำรงชีวิตได้แก่ เคริโอตพวกสโตมาโตไลต์ ซึ่งสร้างคลอโรฟิลล์แล้วดึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำให้ซึ่งสร้างคลอโรฟิลล์แล้วดึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำให้ได้แก๊สออกซิเจนมาสู่บรรยากาศ บรมยุคโพรเทโรโซอิก สองพันห้าร้อยถึงห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปีก่อน โลกเย็นตัวลงจนมียุคน้ำแข็งขึ้นเปลือกโลกมีการผุพังและสึกกร่อน จนเกิดแต่ก่อนทำให้ชายฝั่งทะเลตื้นขึ้นสโตมาโตไลต์แพร่พันธุ์จนมีความหลากหลายมาก แล้วลดจำนวนลงเมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีก่อน เริ่มมีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวพวกสาหร่ายซึ่งเป็นพวกยูคาริโอตและมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นในช่วงปลายยุค แต่ส่วนมากมักไม่ทิ้งร่องรอยหรือหลักฐานที่ชัดเจน
สามจุดสอง บรมยุคฟาเนอโรโซอิก หรือบรมยุคชีวินกาล เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปีก่อน ปัจจุบันแบ่งย่อยเป็นมหายุคดังนี้ มหายุคพาลีโอโซอิก หรือมหายุคปฐมชีวิน ได้แก่ ยุคแคมเบรียน ยุคออร์โดวิเชียน ยุคโซลูเรียน ยุคดีโวเนียน ยุคคาร์บอนิเฟอร์ ยุคเพอร์เมียน มหายุคมีโซโซอิก หรือมหายุคมัชฌิมชีวิน อยู่ในช่วงเวลาประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หกสิบหก ล้านปีก่อน แบ่งย่อยออกเป็นสามยุคดังนี้ ยุคไทรแอสซิก ยุคจูแรสซิก ยุคครีเทเชียส มหายุคซีโนโซอิก หรือมหายุคนวชีวิน อยู่ในช่วงเวลาประมาณ หก ล้านปีก่อน ปัจจุบันเป็นยุคที่มีไม้ดอกเจริญมาก แบ่งย่อยออกเป็นสามยุคดังนี้ ยุคพาลีโอจีน ยุคนีโอจีน ยุคควอเทอร์นารี